โอ้โห เห็ดหนังไก่กลุ่มนี้ค่ะ โอ้ ดูดอกนี้ โอ้ โอ้ สวย โอ้โห ขา โอ้ย อะไรเนี่ย ขาใหญ่มาก โอ้โห อันนี้ร่องรอย ใครมาเก็บ น่าจะเป็นกวางค่ะ กวางชอบมาคุ้ยเห็ด เดี๋ยวนะ ติดกิ่ง โอ้ น่าจะเป็นกวางมาคุ้ย ชัวร์เลย อุ้ย สวย ดูเห็ดดอกนี้ <laughs> โอ้โห ความขาเขา โอ้ย สวยงาม เดี๋ยวหนึ่งตัดขาเห็ดสามดอกนี้ให้ดูนะคะ โอ้ อือหือ ความใหญ่ ความใหญ่ของเขา อุ้ย <laughs> สวยมาก ดอกนี้ค่ะ อลังการ ความขา โอ้ ไม่เคยเจอเห็ดหนังไก่ดอกขาใหญ่ขนาดนี้ อุ้ย สวย อุ้ย มือแข็งอีกแล้ว หนาว อุ้ย ใหญ่มากค่ะ หาต่อ ป๊าด ดูเห็ดหนังไก่ดอกนี้สิคะ โอ้โห พระเจ้า โอ้ ความสวย ความสวยงาม เดี๋ยว หนึ่งวางไว้นี่ก่อน มีตรงนี้อีกค่ะ นี่ในป่า อึ๊บ อู้ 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 อ๋อ มีความมุดป่า โอ้โห ขาเขา เดี๋ยวนะคะ ใบไม้ก็บัง เอาเข้าไป เดี๋ยว <laughs> โอ้ สวย ขาใหญ่ๆ อวบๆ เลยค่ะ โอ้โห นี่อีกค่ะ อุ้ย นึกว่าดอกเล็ก อุ้ย ดอกใหญ่ โอ้โห ดูขาเขา โอ้ ตอนแรกเห็นนึกว่าดอกเล็กๆ ป๊าด ขา โอ้ ความขาของเห็ดหนังไก่ตัวนี้ แล้วก็นี่ ตรงนี้อีกค่ะ อุ้ย ใต้ขอนไม้ เอ้ย ยกไม่ขึ้น โอ้โห สามดอกนี้ เดี๋ยวตัดขาให้ดูนะคะ โอ้โห นี่ค่ะ ทุกคน ขา โอ้โห ความใหญ่ของเขา โอ้ย สวยอะ โอ้โห ขาอวบมาก โอ้โห ว้าว ดีใจ <laughs> ได้เห็ดหนังไก่อร่อยค่ะ โอ้โห เห็ดหนังไก่กลุ่มนี้ค่ะ อู้ เกิดเป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มเลยอะ อุ้ย อุ้ย สวย แล้วก็นี่อีกค่ะ โอ้โห ป่านี้เห็ดหนังไก่ไม่มีหนอนเลย ดูดอกนี้ <laughs> โอ้ย ความใหญ่ของเขา อึบ โอ้โห เอ้า สองดอก นึกว่าดอกเดียวมิน่า โอ้ สองสามดอก แล้วก็นี่อีก โอ้โห โอ้ย สวยงาม สวยมากๆเลยค่ะ โอ้โห เห็ดหนังไก่ดอกอ่อนๆ อ่อนๆ สวยๆ แล้วก็นี่ค่ะ อุ้ย อุ้ย โอ้ย ขึ้นเป็นทางเลยค่ะทุกคน โน่น เอากิ่งไม้ อึบ ต้องมุด ป่านี้ใช้วิชามุด อุ้ย สวยมาก แล้วก็โน่นอีกค่ะ อึบ โอ้ย สุดเอื้อม เอาแค่ดอกนี้นะคะ โอ้ย มุด มุด โอเค ป๊าด นี่ค่ะทุกคนคะ เห็ดหนังไก่อีกแล้ว อุ้ย ดอก เดี๋ยวนะคะ ดอกสวยๆ อู้ อุ้ย ดอกเขาสวยมาก เอา อึบ ขาแน่นมากเลยค่ะ โอ้ย ความแน่นของขา นี่อีก โอ้โห อึบ โอ้โห กว่าจะถอนได้แน่นมาก โอ้โห เห็ดหนังไก่สองดอกนี้ค่ะทุกคน อู้ มันเกิดอะไรใต้พุ่มไม้เนี่ย โอ้ย สวย อู้ อุ้ย ขา อ้าว หัก ไม่เป็นไร นี่ อุ้ย สวยค่ะ โอ้ ไม่มีหนอนเลยอ่ะ อันนี้อีก เอาไว้ค่ะ ดอกเล็กๆ ไว้เก็บ โอ้ เห็ดหนังไก่ดอกนี้ อุ้ย สวยค่ะ นี่ค่ะทุกคน โอ้โห อ้าว เดี๋ยว ขาใหญ่ โอ้โห ขาใหญ่มาก โอ้ย ขาอวบๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ ป่านี้ อือหือ โอ้โห เห็ดหนังไก่กลุ่มนี้ ดูสวยสวยเลยค่ะ โอ้ย ขาเขา ใหญ่อ้วน ดูค่ะ อ้วนใหญ่มากเลยอะ ยังมีอีกค่ะทุกคน ยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยว หาที่วางก่อน นี่ โอ้ เอามุด นี่ แล้วมีอีกค่ะ นี่ โอ้ โอ้โห เกิด อ้าว นี่สองดอกนี้อีกค่ะ อุ้ย เห็ดหนังไก่เยอะ เห็ดน้ำหมากก็เยอะเยอะ เยอะไม่เก็บ ชอบเก็บเห็ดอร่อย นี่อีก อุ้ย สวยงามค่ะ โอ้โห เห็ดหนังไก่ตรงนี้ กำลังดอกสวยๆ เลย อุ้ย น่ารักค่ะ โอ้โห นี่ อุ้ย เดี๋ยวนะ ขา อุ้ย ขาเขาสวย แล้วก็นี่ค่ะ อู้ สองดอก อุ้ย สวยมากเลยค่ะ อุ้ย อือหือ ดูนี่ ขา สวยงาม โอ้ นี่อีกค่ะ โอ้โห ความขาของเขา โอ้ อันนี้เน่า โอ้ย ไม่เน่า รอยใครมาเตะ ไม่เป็นไร เอา อันนี้ดอกอ่อนๆ โอ้ นู่นอีก สมมุติเอายังไงนู่นนะคะ ไม่เอาดีกว่า โอ้ย นี่ค่ะ เห็ดหนังไก่ อีกแล้ว นี่รอยเขามาตัดเอาแต่ดอก อุ้ย
หนึ่ง
ค่ะ
ดูสิ
ไหนอะ โอ้
ถ่ายรูปก็ได้นะ
โอ้ย พี่คนถ่าย เอ้ย น้อง หน่อยเขาได้เห็ด
ไม่ใช่ใช่อันนี้พี่วัน
อ๋อ พี่วัน
หน่อยอยู่ไหนไม่รู้หากันยังไม่เจอ
โอ้โห ทำไมได้เห็ด
มาจากเมืองไทยค่ะ
ไอเนี่ย
มาเจอกัน
เจอกันในป่าค่ะ พี่วัน โห ได้เห็ดผึ้งหวานนิดหนึ่งยังไม่ได้สักดอกเลยอะ นี่อีกแล้วค่ะ เห็ดหนังไก่ เมื่อกี้คุยกับพี่คนไทย เขามากันสองคน คนหนึ่งชื่อพี่วัน อีกคนหนึ่งชื่อน้องหน่อย จำไม่ได้ เขาได้เห็ดผึ้งหวานเต็มเลยค่ะ เขาหาเห็ดเก่งมากเลยอะ แต่หนึ่งอยากได้นี่มากกว่า เห็ดหนังไก่ หนึ่งจะเอาไปไว้ เพราะว่าตัวนี้กลัวมันจะหมดหน้าก่อน กลัวมันจะวาย โอ้ย เธอ อันนี้รอยกวางมากินยังไง อุ้ยแต่ขาใหญ่ เอาค่ะ อุ้ยเห็ดหนังไก่กลุ่มนี้ อุ้ยขาเขา โอ้ยความขาของเขา นี่ค่ะ อุ้ยความขา อุ้ยขาอลังการ ขาใหญ่อะ อุ้ยขาหวาน ขาอร่อย นี่ อันนี้เก็บไว้ โอ้ นี่อีกค่ะทุกคน โอ้ เห็ดหนังไก่ป่านี้ เยอะ เยอะมากๆ นี่ เก็บยาก ดูรอยกวางมาแทะ นี่เอาตรงนี้ อุ้ยแน่นมากเลยค่ะ ขาเขาอะ ป่านี้หนอนไม่ค่อยเยอะด้วยนะคะ นี่อีก โอ้โห ความดอก ความขาเขาใหญ่ตะปูตะปี้เลยค่ะ โอ้ยดีใจมาก มาค่ะทุกคนตัดขาเลย มือแข็งโป๊กเลยอะ10 องศา เสื้อ3ชั้น เอาไม่อยู่ ดูค่ะ มือ หนึ่งถอดถุงมือข้างหนึ่งเพราะว่ามันต้องกด ไอ้ปลดล็อกโทรศัพท์ iPhone 1มันล็อกตลอดเลยถ้าหนึ่งไม่เปิดกล้องไว้ตลอดเพราะหนึ่งจะถ่ายแล้วหนึ่งก็ ถ่ายทีละช็อตทีละช็อตนะคะแล้วก็ไปใส่ iMovie โอ้ยดูค่ะดอกนี้ ดู น้องหน่อยกับพี่วัน เขาได้เห็ดผึ้งหวานเยอะมากเลยอ่ะเขามาเดินก่อน หนึ่งมัวแต่ไปเก็บเห็ดหนังไก่ผึ้งหวานหนึ่งก็ได้เยอะแล้วไงคะเต็มฟิตเลยหนึ่งเลยไม่ค่อยอันนี้ เห็ดหนังไก่ยังได้น้อยอยู่เลยค่ะ เต็มถัง พอเอาไป นึ่งไปลวกแล้วนะคะ ได้แค่ถุงเดียวเองอะ ยุบเยอะมากค่ะ โอ้ ดูค่ะ แข็งค่ะมือแข็งโป๊ก กำจะไม่ไหวกำจะไม่ได้ว้าวหาต่อค่ะ โอ้นี่อีกค่ะ อุ้ยดูขาเขาอะ อุ้ยเห็ดป่านี้ขาเขาอวบอวบจริงๆ โอ้โห ดูค่ะความอวบ นี่อวบมากเลยอะ อวบแล้วมีเยอะ อันนี้รอยกวางแทะ เอาเก็บไว้นี่ได้3ดอก โอ้โหนี่อีก อุ้ย วันนี้ <laughs> ล้วนๆค่ะเห็ดหนังไก่ล้วนๆเลย โอ้โห โอ้ ฝนดูความขาเขา อุ้ยขาเขาทำไมมันใหญ่อย่างนี้เนี่ย ใหญ่กว่าป่าที่หนึ่งพาไปเก็บวันนั้นอีกนะคะดูนี่ค่ะ ดูความขาเขา ดูโอ้โห ยังมีอีกนะคะ นี่ โอ้โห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  อุ้ย โอ้ย นี่กิ่งไม้ทับ เอ้ยโอ้โหดู ช่อนี้ค่ะ อลังการมาก นี่ ความใหญ่ของขาเขา หมดแล้ว ตรงนี้หมดแล้วว่าแต่ยังมีอีกค่ะทุกคน นี่ โอ้โห ดูความ ใหญ่ อลังการโอ้โหอย่างเงี้ยผัดอร่อยมากๆ แล้วก็ลาบ จะลองทำลาบ เย่ตัดขาค่ะ โอ้โหดูขา <laughs> ความใหญ่ของเขา อะไรจะใหญ่ขนาดนี้เนี่ย โอ้ย เป็นป่านี้ เป็นป่าแรกที่เจอเห็ดหนังไก่ขาใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะ โอ้ ดูขาอวบๆอ่ะ โอ้สะออนขา ความขาเขาโอ้โห ดู โอ้โห ใหญ่มากเลยอะ อลังการค่ะเขาเกิดใต้หญ้ามอสด้วยมั้งคะ ครั้งแรกอะที่หนึ่งเจอดู โอ้โหเอาไงตัดทั้งกลุ่ม เดี๋ยวค่อยไป ล้างค่อยไปแยกออกอุ้ยสวยอะดอกนี้ ช่อนี้สวยมาก เนี่ยค่ะ เนี่ยไอเนี่ยหญ้ามอสเกิด ต้องดึง มันจะทำความสะอาดยาก เห็นไหมคะใต้ดอกเขา ขนขูดออก อู้สวยงามค่ะดอกนี้ช่อนี้ สวยมากๆ <laughs> โอ้ดูดอกนี้ค่ะ เห็ดผึ้งหมวกส้มป่านี้ก็มี อู้ อุ้ยขาอวบๆอุ้ยน่ารัก ตะปูตะปีเลยค่ะว้าวเจอดอกแรก โอ้นี่ค่ะเห็ดหนังไก่ดอกอ่อนๆ เนี่ยดอกแบบนี้ไม่ต้องขูดขนออกเลยค่ะ เอาผัดได้เลยอะ อร่อย โอ้แต่ดูดอกขนาดนี้แต่ว่าขาเขา ใหญ่ เนี่ยทำความสะอาดง่ายค่ะถ้าดอกขนาดเนี้ย โอ้ยมือแข็ง เขาเรียกมืออะไรนะ โดนฝนแล้วก็ตรงนี้อีกค่ะ อันนี้เน่าแล้วไม่เอา นี่มาเอาดอกนี้ ดอกตุ่มๆอวบๆเลย โอ้นี่อีกค่ะทุกคน โอ้เห็ด ป่านี้ หนังไก่ โอ้ชอบความใหญ่ของขาเขามากเลยค่ะ แบบดอกเล็กๆก็ขาใหญ่ใหญ่ ดอกใหญ่ก็ขายาวอุ้ยสวยค่ะ ป๊าดนี่ค่ะ ป่านี้มีเห็ดอันนี้ด้วย เห็ดผึ้งขาลายขาใหญ่ อู้ยดูอู้ขา ใหญ่ค่ะใหญ่สุดๆโอ้โห เห็ด ดอกกำลังอ่อนๆ โอ้สวย ขาอวบๆเลยค่ะ โอ้น่ารักมาก โอ้โห เห็ดหนังไก่ขาอวบๆอุ้ยขาอวบมาก สวยมากค่ะ โอ้นี่ค่ะทุกคน เห็ดหนังไก่แล้วก็นี่เห็ดเหลือง โอ้เห็ดเหลืองกำลังออก โอ้ดอก น่ารักมาก ดูค่ะ อุ้ย ดอกกำลังอวบๆโอ้แล้วก็นู่นอีกค่ะ เอามุด มุดใต้ต้นไม้ นี่ค่ะทุกคนคะ เมื่อกี้ฝนตกหนักมาก อุ้ยวิ่งออกจากป่าแทบไม่ทันเลยค่ะ หนึ่งรีบมาก ฝนตกแบบเม็ดใหญ่แล้วแรงแรงสุดๆเลยค่ะ เลยตัดจบคลิปแทบไม่ทัน แล้วก็ไม่ได้ตัดขาให้ดู รีบกลับมาบ้าน นี่วันนี้ผลงานเห็ดหนังไก่ ดูได้เต็มจนล้นถัง โอ้ยกำลังหาเห็ดสนุกเลยค่ะ ฝนตกซะก่อนเสียดายมากๆเลยอ่ะ นี่วันนี้ได้เห็ดอร่อยค่ะ เห็ดหนังไก่เต็มเลย นี่ค่ะทุกคนคะ หลังจากล้างแล้วก็ขูดเห็ดหนังไก่นะคะ หนึ่งขูดตรงขนออกเนี่ยค่ะ ก็จะเหนียว เหนียวเป็นสีแบบนี้ แล้วเดี๋ยวจะเอามาต้ม แล้วก็ใส่ช่องฟรีซ นี่ค่ะ วันนี้ได้เยอะมาก แต่ว่าเดี๋ยวพอมาต้มแล้วก็จะได้นิดเดียวเองค่ะ เพราะว่าน้ำในเห็ดเนี่ยเขาจะออกต้องหั่นชิ้นใหญ่นิดนึง มันจะยุบ เดี๋ยวหนึ่งจะให้ดูตอนที่ต้มเสร็จนะคะ แล้วก็แพ็คใส่ถุง เวลาเราจะออกมาทำอาหารมาผัดหรือมาทำลาบ ก็ออกมาทีละถุงทีละแพ็คจะสะดวกค่ะ จะง่ายมาก เห็ดอร่อยมากเลยค่ะตัวนี้ นี่อุ้ยวันนี้เจอแต่ขาอวบๆเยอะมากเลยค่ะอุ้ยครั้งแรกที่เจอเห็ดขาอวบขนาดนี้ บางทีต้องผ่า2ผ่า3โอ้ยดีใจค่ะ มาค่ะเดี๋ยวหนึ่งให้ดูตอนที่ต้มเสร็จนะคะ นี่ค่ะทุกคนคะ จากหนึ่งถังใหญ่ๆต้มแล้วเหลือแค่นี้ละค่ะ มันจะยุบ นี่ยุบเหลือชิ้นแค่นี้ขนาดหั่นชิ้นใหญ่มากเลยนะคะเนี่ยค่ะเห็ดหนังไก่อ่ะ พอเขาต้มแล้วมันก็น้ำในเห็ดเขาจะออก แล้วก็นี่ค่ะหอมหอมโอ้ยหอมมากเลยค่ะ ผัดอร่อย แต่ยังไม่เคยลาบ เดี๋ยวจะทำเมนูลาบ เนี่ยได้แค่เนี้ยถังใหญ่ๆเต็มถังจนล้นได้แค่นี้แล้วค่ะ นิดเดียว แล้วก็นี่เห็ดผึ้งขาลายที่ได้2ดอกเมื่อกี้นี้ เนี่ยค่ะหนึ่งมาขูดขาแล้วก็ต้มใส่น้ำร้อน นี่เขา จะขาวค่ะ จะไม่ดำเหมือนตอนที่เก็บ ตัวนี้อร่อยเนี่ยค่ะ เนื้อเขาจะแบบ ดึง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 อุ้ย อุ้ยดึงดึงเลยค่ะ มีความยุ่นยุ่นอร่อยมาก หวานมากค่ะตัวนี้ แล้วก็นี่ เดี๋ยวนึงจะแพ็คใส่ถุง เดี๋ยวให้ดูตอนใส่ถุงนะคะ นี่ค่ะทุกคน เห็ดหนึ่งถังใหญ่ๆ ได้แค่นี้แล้วค่ะ ได้แค่3ถุง น้อยมาก นี่ทำจะเอาออกมากินก็เอาออกมาทีละถุง นี่หนึ่งจะเก็บใส่ช่องฟิตไว้ กินช่วงหน้าหนาวหน้าที่เห็ดหมดนะคะ หน้าที่ไม่มีเห็ด เห็ดมันจะออกช่วงเดียวต้องเก็บ เนี่ย ถังใหญ่ๆ ได้แค่นี้นิดเดียว แค่นี้แล้วค่ะ เห็ด ตั้งเยอะตั้งแยะ เพราะว่าเห็ดหนังไก่เวลานี่เขาจะยุบออกเยอะมาก ออกแบบ3เท่าของเห็ดที่เราได้มาเลยค่ะ ก็จะเหลือแค่นี้ อร่อยมากค่ะ เห็ดตัวนี้ อร่อย เนื้อเขาจะเหมือน เนื้อไก่หรือเปล่า หนูไม่แน่ใจนะ เขาถึงเรียกเห็ดหนังไก่ แต่รู้แต่ว่าเขาอร่อยหนุบๆเลยค่ะ ก็คลิปนี้ จบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ไว้เจอคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย